กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ เรามีภารกิจในการให้การอุปการะเลี้ยงดูเด็กและเยาวชนที่ประสบปัญหาทางสังคม ขาดผู้อุปการะให้สามารถเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ก็คือเก่งดีและมีความสุข ปัจจุบันเรามีเด็กในความอุปการะทั้งสิ้นจำนวน 6,000 คน จากสถานรองรับ 30 แห่งทั่วประเทศ ภารกิจที่สำคัญอีกประการหนึ่งของกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ ก็คือการพัฒนาศักยภาพเด็กในความอุปการะตามความสามารถและความถนัด โดยการคัดเลือกเด็กที่มีความสามารถในด้านต่างๆ หรือมีแววเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมให้มีความโดดเด่น ซึ่งเราเรียกแนวทางนี้ว่าการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาเด็กในสถานรองรับเพชรน้ำหนึ่ง ได้นำแนวทางการพัฒนาศักยภาพเด็กในสถานรองรับเพชรน้ำหนึ่ง ก็คือด้านฟุตบอลหญิงนะคะ มาพัฒนาศักยภาพ ร่วมกับสถานสงเคราะห์เด็กหญิงอื่น ๆ รวมกันคัดเลือกเด็กหญิงจากสถานสงเคราะห์เด็กทั่วประเทศ ที่มีความสามารถด้านกีฬาฟุตบอล โดยกลุ่มเด็กผ่านการคัดเลือกรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 จำนวน 27 คน ได้เข้ามาร่วมกันเป็น DCY Women Football Academy โดยในส่วนของสถานสงเคราะห์ได้จัดบ้านนักกีฬาหนึ่งหลัง และได้รับงบประมาณหลักจากกรมกิจการเด็กและเยาวชน ในเรื่องวัสดุอุปกรณ์ การกินอยู่หลับนอน และการสนับสนุนค่าจ้างผู้ฝึกสอนจำนวน 2 คน และเราได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มเซ็นทรัลซึ่งสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์และค่าจ้างโค้ชผู้ฝึกสอนจากภายนอก ปัจจุบันมีเด็กอยู่ใน DCY Women Football Academy จำนวน 21 คน วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของเด็กและเยาวชนในสถานรองรับ ที่มีทักษะและความสามารถด้านกีฬาฟุตบอล ให้มีความพร้อมทั้งด้านร่างกายจิตใจ เพื่อให้สามารถสอบเข้าเรียนในโรงเรียนกีฬา และเป็นนักกีฬาอาชีพอย่างเต็มตัว เพื่อนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ในอนาคต ตามนโยบายของท่านอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน ท่านสุพัชชาสุทธิพล ก็คือเด็กที่อยู่กับเราต้องมีอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กที่อยู่ก็ต้องรู้ว่าเป้าหมายในอนาคตของตนเองคืออะไร การสนับสนุนส่งเสริม และพัฒนาทักษะด้านการกีฬาก็ได้รับการสนับสนุนหลักจากกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะสำหรับเป็นค่าจ้างผู้ฝึกสอนภายใน 2 คน แล้วก็อุปกรณ์วัสดุในการฝึกสอน รวมทั้งส่งเสริมเรื่องการกินอยู่หลับนอน และนอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากองค์กรภาคเอกชน จากกลุ่มเซ็นทรัลที่สนับสนุนผู้ฝึกสอนจากภายนอก และชุดกีฬาอุปกรณ์ฝึกสอน เพื่อให้เด็กมีพลังกาย และมีพลังใจในการฝึกซ้อมสำหรับการฝึกซ้อมของทีมกีฬาฟุตบอลหญิงนะคะ เราจะฝึกในวันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์ช่วงเช้าตี 5ถึง6โมงครึ่งและในตอนเย็น4โมงถึง6โมงเย็นสำหรับวันเสาร์เราฝึกเฉพาะช่วงเช้าตี 5:30 ถึง 8 โมงเช้านะคะ คือฝึกทุกวันยกเว้นวันพุธและวันอาทิตย์ โดยมีผู้ฝึกสอนจากภายนอกเข้ามาในวันอังคารและวันพฤหัสในช่วงเย็น 4 โมงถึง 6 โมงเย็น กรมกิจการเด็กและเยาวชน เราพร้อมที่จะผลักดันให้เด็กในความอุปการะของเรา มีความสามารถและมีทักษะในการเล่นกีฬาประเภทที่เขาชอบ เพื่อที่เขาสามารถนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ต่อไปในอนาคตค่ะ